กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
อะไรนะคุณแม่ วันนี้จัดเต็มเลยใช่ไหม ปกติผมขออนุญาตนะครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมน้องฟอร์มชลพิพรรธน์นะครับก็เป็นศิลปินของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทางแม่ปุ้ยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี นะครับที่ให้โอกาสผมได้มามอบความสุขมอบรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวลพบุรีทุกๆคนนะครับซึ่งปกติเนี่ย เราจะไม่เห็นแม่ปุ้ย ในชุดประมาณแบบนี้ แม่แม่ได้ขึ้นบนเวทีบ้างหรือยังครับ ยังไม่ได้ขึ้นเนาะ
เรียกขึ้นหน่อย เรียกขึ้นหน่อย
คุณแม่
เรียกขึ้นหน่อย
คุณแม่ผมเรียนเชิญขึ้นเวทีสักแป๊บนึงได้ไหม นิดนึงคุณแม่นิดนึง ขอเรียนเชิญอ่ะใครอยากให้แม่ปุ้ยขึ้นเวทีขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่งทีได้ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่ะโอเคถือว่าเป็น เอกฉันท์
ให้ถึงสองร้อยคนเลย
มาเลยจ้ะคุณแม่ แหมผัดแป้งขนาดนี้ขึ้นสักหน่อยนึง เออแต่งตัวตั้งแต่เช้ามืด เพื่องานค่ำคืนนี้เราต้องโชว์ตัวสักนิดนึง เร็วๆคุณแม่เดี๋ยวหน้าหยาก่อนมา
แซวแม่แล้วหนึ่ง
ระวังนะ ระวังนะคุณแม่ ใส่ชุดไม่ค่อยถนัดใช่ไหมเล่า อ่ะเสียงปรบมือให้แม่ปุ้ยนิดนึงฮะ
มีมีคนคอมเมนต์ค่ะ
คนนี้ก็เป็นโอ้ คือ คนนี้ก็เป็นหนึ่งใน แฟนคลับของผมนะครับซึ่งก็อยู่ด้วยกันมานานมากซึ่งวันนี้หลานชายใช่ไหมคุณแม่บวชเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง เป็นคนขี้เขิน จริงไหมที่คุณแม่บ่นว่าเดินไม่ถนัด จริงไหมจ๊ะ อะไรนะ ปกติ ปกติแม่ปุ้ยเขาจะใส่เป็นเสื้อยืดคอกลมกางเกงไปเต้นข้างหน้าเวทีแต่วันนี้เรา เราเต้นไม่ได้ญาติเยอะใช่ไหม เต้นได้ไหมวันนี้ เพราะว่าญาติมาเยอะเนาะ เต้นไม่ได้เพราะว่าวันนี้ เป็นแม่งานนะครับยังไงก็เดี๋ยวให้แม่อุ้ยนั่งดูแขกในงานแล้วกันแล้วก็ไป แม่ปุ้ย ผมพูดว่าอะไร อ๋อผมพูดอ๋ออ่างเหรอ ผมขอโทษผมพูดผิด เดี๋ยววันนี้ให้แม่ฮะ แหมผมพูดผิดแค่นี้จะเอาพวงมาลัยคืน วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ แม่ปุ้ยนะครับนั่งดูแขกในงานแล้วก็นั่งดูแฟนคลับเต้นวันนี้ผมให้แม่ไม่ต้องเต้นวันหนึ่งเพราะว่าดูแล้วแขกแม่น่าจะเยอะเนาะเดี๋ยวมันจะเสียภาพพจน์ด้วยเพราะเราแต่งตัวเต็มที่เลยวันนี้ โอเคนะเสียงปรบมือให้แม่ปุ้ยด้วยฮะ ขอบคุณครับแม่ อารักเช่นกันจ้า น่ารักครับเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนที่อายที่เขินยิ่งวันนี้ญาติเยอะๆด้วยเขินใหญ่เลย ปกติไปที่งานกับผมโอ้โหเต้นไม่หยุดนะคนนี้ผมจะบอกไว้ก่อน นะฮะ อะไรนะครับ ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่อ๋อไม่เชื่อว่าแม่เขาเต้นได้อืมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอก งานแรกไปกับผมก็ไม่ค่อยเต้นผมก็นึกว่าอ๋อแม่คนนี้คงเป็นคนขี้อายที่เขินงานสองงานสามงานสี่งานห้าเต้นไม่ให้คนอื่นพักเลย แต่น่ารักครับร่วมสนุกกัน อะไรนะครับขอเพลงเลขเด็ดหน่อย วันนี้ผมมาคนเดียวสิผมจะร้องยังไงอ่ะ ร้องคนเดียว เอาตรงๆเลยนะแม่ร้องคนเดียวผมจำเนื้อไม่ได้ งั้น ไม่ได้เอาไลอ้อนมาด้วยน้องไลอ้อนวันนี้มีงานที่ชัยนาทกับน้องซันวงศธร
อ๋อ
ฝากความคิดถึงเนาะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวหนูให้เบอร์ติดต่อแม่ไปคุยกับเขา
เออ เออ
คนที่นี่น่ารักกันทุกคนเลยผมขออนุญาต เป่า